แกงหน่อไม้พี่น้องขาหน่อไม้หน่อไม้ มีหมูสามชั้นอยู่ชิ้นหนึ่งเมื่อวานลูก ทำน้ำตกไม่รู้เหลือไว้ทำไมใส่ไปเลยบอกลูกสาวบอก เห็ด หูหนูจริงๆวันนี้ยายจ๋าจะแกงเห็ดวะซาดเห็นเห็ดอยู่สองอย่าง เนาะ กับเห็ดหูหนูในตู้มาใส่ว่าจะแกงเห็ดสามอย่าง เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาทำกินกัน เขาเอาเห็ดไปกินแล้ว <laughs> ก็เลยต้องไปหาหน่อไม้มาเติมนะพี่น้องนี่ แซ่บนัวนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วนะอันนี้อีตูแมงลักตู้แข็งนะคะเอาออกมาละโอ้โหทำแบบถุงใหญ่ๆหอมๆเลย อ่ะ กดลงไปเด้อพี่น้อง อย่าสูบไปคนอย่าสูบไปคนนะคะ แมงลัก นี่ ชะอมไม่มีได้ลูกบวบออกจากตู้แข็ง แล้วซูกินี่นะคะเห็ดหูหนู แกงหน่อไม้จ้า รสชาติ ไม่เผ็ดมากเผื่อลูกแม่จะกินลูกโดดเอาเนาะ นัวแซ่บถึงปลาร้า รอผักสุกพร้อมเสิร์ฟต้มขาหมูตีนหมูไว้สองอันนี่ เป็นไงไม่รู้นะเปื่อยแล้วนานแล้วน้ำแห้งละงวดแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มเนาะ มาพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนแกงหน่อไม้หน่อไม้เห็ดหูหนู โอ้โหหอมอีตู่ขึ้นแล้วนะคะ ไม่มีชะอมเด้อแกง เมืองนอก มีอะไรก็ใส่อันนั้น หอมอีตู่ แมงลักขึ้นมา เป็นไซส์ได้ละพี่น้องค่ะ หน่อไม้มาจากบ้านเรา พร้อมตักเสิร์ฟจ้า